Liverpool เล็งแข้งโซซิดัดตัวแทนของซาลาห์นะในครั้งนี้ ปัจจัยที่ทำให้ Liverpool ยังชั่งใจกับข้อเรียกร้องสัญญาฉบับใหม่ของซาลาห์อยู่ในเวลานี้ เปิดรายชื่อ ห้า แข้งที่ยังมีลุ้นเป็นดาวซัลโวสูงสุดหลังผ่านรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ได้เกินล้านเลยนะ Liverpool ประมูลเสื้อ เอฟ เอ คัพชนะนอริชช่วยเหยื่อสงครามยูเครนในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว หลังจากที่มีกระแสข่าวมาว่าซาลาห์พร้อมหนีหงแดงไปค้าแข้งที่บาร์เซโลนา โดย Liverpool เองก็เป็นตัวเต็งนะฮะ เล็งอเล็กซานเดอร์อิซัก ตัวแทนคนต่อไปของทีมเช่นเดียวกัน โดยงานนี้ทางมุนโดเดปอร์ติโบรายงานข่าวมาว่าหงแดง Liverpool นั้นกำลังมองหาผู้เล่นตำแหน่งกองหน้าไว้หลายคน โดยหนึ่งในนั้นก็คืออเล็กซานเดอร์อิซักของทางเรอัลโซซิดาดวัย ยี่สิบสอง ปี ดีกรีทีมชาติสวีเดน ที่เล่นในทั้งกองหน้าตัวเป้าและก็ปีก กรณีที่ Mohamed Salah ไม่ต่อสัญญาใหม่ในครั้งนี้ แต่ Liverpool เองก็ต้องคิดหนักเมื่อทางโซซิดาดเนี่ยระบุไว้ว่าต้องจ่ายไม่ต่ำกว่าค่าฉีกสัญญาของกองหน้าไว้สองปีรายนี้ ที่เหลือกับทางโซซิดาดถึงมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก อยู่ที่ ห้าสิบเก้า ล้านปอนด์ หรือประมาณ เจ็ดสิบ ล้านยูโรในครั้งนี้ ซึ่งนอกจากทาง Liverpool ที่อยากได้ตัวอิซักแล้ว ก็ยังมีแมนยูและก็บาร์เซโลนามีส่วนทำให้ราคาพุ่งสูงอยู่ในเวลานี้ ขณะที่ทางเจเก้นคล็อปเองกุนซือทาง Liverpool ก็เคยบอกไว้ว่าราคาแพงแบบไม่สมเหตุสมผล หากอยากได้เงินสมควรลดราคาลงมาไม่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งได้ไหม โดยการเจรจาฉบับใหม่ของ Mohamed Salah กับทาง Liverpool นี้ยังหาข้อสรุปไม่ได้นะครับ เนื่องจากแฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปดูไม่ยินดีที่จะตอบรับข้อเรียกร้องค่าเหนื่อยของแข้งชาวอียิปต์รายนี้ และแม้สโมสรจะต้องการรั้งตัวสตาร์ของทีมเอาไว้ในแอนฟิลด์มากเพียงใด แต่พวกเขาก็แสดงออกอย่างตรงไปตรงมากับตัวแทนนักเตะมาว่าจะไม่ขอจ่ายเกินเพดานค่าแรงในปัจจุบันอย่างแน่นอน ตอนนี้ทางเฟอร์จิล ฟานไดค์กับค่าเหนื่อยระดับ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เป็นคนที่มีค่าเหนื่อยแพงที่สุดในทีม และแม้ซาลาห์กับข้อเรียกร้องที่ สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ อาจเป็นตัวเลขที่ดูสมเหตุสมผลแล้วในตอนนี้ เมื่อพิจารณาจากฟอร์มของเขา แต่สโมสรก็ยังคงหวั่นไหวว่าการตอบรับข้อเรียกร้องของนักเตะเพียงคนเดียว อาจทำให้โครงสร้างที่คงเอาไว้มานานต้องเสียหาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทางซาดิโอมาเน่เป็นอีกคนที่สำคัญ และก็เป็นสัญญากำลังจะหมดลงในหน้าร้อนอีกสองปีใกล้จะมาถึงนี้ พร้อมกับทางซาลาห์และก็หากแข้งชาวเซเนกัลกับตัวแทนของเขาเนี่ยตบเท้าเดินเข้ามาพร้อมกับข้อเรียกร้องเดียวกันหรือใกล้เคียงกันท้ายที่สุดแล้วเพดานก็จะถูกยกสูงขึ้นไปอีกในการต่อสัญญาฉบับถัดไปของผู้เล่นคีย์แมนอย่างทางอลิสันเบเกอร์ ฟานไดค์ เทนอลิสเตอร์อาร์โน และก็จอร์แดนฮานเดอร์สัน และแล้วเราก็ได้ แปด ทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ ซึ่งงานนี้ประกอบไปด้วย สาม ตัวแทนจากอังกฤษ และก็สเปนนะฮะ ทั้งทาง Liverpool แมนซิตี้ เชลซี มาดริด อาร์เตโกมาดริด บียาเรอัล และก็ม้ามืดอย่างทางเบนฟิก้า และก็ตัวเต็งอย่างทางบาเยิร์นมิวนิกนั่นทำให้ดาวยิงหลายๆคน เช่นเซบาสเตียน อัลแร ที่ยิงไปแล้วถึง สิบเอ็ด ประตู หรือคิเลียน เอ็มบัปเป้ หก ประตู หมดสิทธิ์ลุ้นไปโดยปริยาย เนื่องจากต้นสังกัดอย่างทางอาแจ็คและก็ปารีสนั้นไม่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนั่นเอง วันนี้เราจึงมานำเสนอ ห้า ตัวเต็งที่ว่ายังพอจะมีโอกาสลุ้นตำแหน่งดาวยิงสูงสุดในรายการนี้ประจำทัวร์นาเมนต์นี้ เริ่มจากอันดับที่ ห้า กันก่อนก็แล้วกัน งานนี้ก็จะเป็นลีรอยซาเน่ยิงไป หก ประตู โดยกลับมาทำผลงานได้ดีกันอีกครั้งในรายการนี้จนสามารถยึดตัวหลักให้กับทีมเสือใต้ได้สำเร็จ แถมผลงานในถ้วยใบนี้ยังยอดเยี่ยมด้วยการทำไปแล้วถึง หก ประตู กับอีก หก แอสซิสต์ขึ้นมาเป็นรองดาวซัลโวของบาเยิร์นมิวนิกในแชมเปี้ยนลีกในรายการนี้ ต่อมาอันดับที่ สี่ ก็จะเป็นริยาชมาเลชทำไปทั้งหมด หก ประตู ดาวยิงประจำทีมเรือใบสีฟ้าในรายการนี้ทำไปแล้วทั้งสิ้น หก ประตู เช่นเดียวกับทางซาแน่จากการลงเล่นไปทั้งหมด แปด เกม โดยจำนวนประตูต่อคนอาจจะดูไม่มากมายเท่ากับสตาร์ทีมอื่นๆเขา เพราะอย่างที่ทราบกันว่าแมนซิตี้ในรายการนี้เน้นบอลระบบทำให้ทุกคนนั้นสามารถสอดขึ้นมายิงประตูให้กับทีมได้นั่นเอง จะมาอันดับ สาม ก็จะเป็นคาริมเบนเซม่าทำไป แปด ประตู เรียกได้ว่าผลงานแบบก้าวกระโดดพุ่งพรวดนะฮะภายในเกมนัดเดียว หลังจากการพลิกนรกเอาชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงมาได้ด้วยแฮตทริกของเขา คนนี้ขยับขึ้นมายิงได้แล้วถึง แปด ประตูจากทั้งหมด แปด เกมที่ลงสนามให้กับทางราชันชุดขาวในซีซั่นนี้ ต่อมาอันดับ สอง ก็จะเป็นโมซาลาห์ทำไป แปด ประตู โดยกันนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่ผลงานร้อนแรงที่สุดแล้ว จนพา Liverpool มีลุ้นคว้า สี่ แชมป์ในฤดูกาลนี้ ซึ่งในฟุตบอลยุโรปบังโมนั้นซัดไปแล้ว แปด ประตู ขึ้นมารั้งดาวซัลโวอันดับ สาม ร่วมกับทางเบนเซม่าเป็นที่เรียบร้อย และสุดท้ายอันดับที่ หนึ่ง ก็จะเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ทำไปทั้งหมด สิบสอง ประตู เรียกได้ว่างานนี้ทิ้งห่างคนอื่นๆไปแล้วถึง สี่ ประตูเลยนะฮะ ในปีนี้สำหรับดาวเตะชาวโปแลนด์ที่ยิงให้เสือใต้ไปถึง สิบสอง ประตู จากการลงสนาม แปด เกม ในขณะที่คู่แข่งสำคัญอย่างทางเซบาสเตียนอันแบรที่ทำไปถึง สิบเอ็ด ประตูพลาดท่าตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อย จากการพลิกล็อกฝ่ายตรงข้ามต่อเบนฟิก้าในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่ผ่านมา ไม่เพียงเท่านั้น เลวานเนี่ยยังมีโอกาสสูงที่จะเตะทำลายสถิติที่คริสเตียโน โรนัลโดเคยทำเอาไว้สูงสุดอยู่ที่ สิบเจ็ด ประตูเมื่อฤดูกาล สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ อีกด้วยนะ Liverpool นำชุดแข่งที่นักเตะใส่ลงเล่นในศึก เอฟ เอ คัพรอบ ห้า ชนะนอริชซิตี้มาระดมทุนช่วยเหลือเหยื่อในสงครามรัสเซียยูเครน โดยงานนี้เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสร Liverpool เปิดเผยว่ารองจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้นำชุดแข่งขันที่บรรดานักเตะสวมใส่ลงสนามในศึก เอฟ เอ คัพรอบ ห้า ที่เปิดบ้านเอาชนะนอริชซิตี้ไป สองต่อหนึ่ง วันที่ สอง มีนาคมมาเพิ่มมูลค่าด้วยการเซ็นชื่อของผู้เล่นที่ลงเตะในวันนั้นบนเสื้อก่อนนำไปประมูลเพื่อหารายได้สมทบทุนเข้ามูลนิธิช่วยเหลือวิกฤตในยูเครนของสภากาชาดอังกฤษ ปรากฏว่าหงส์แดงสามารถรวบรวมรายได้จากการประมูลครั้งนี้เป็นจำนวนเงินกว่าประมาณ สามหมื่นสามพัน ปอนด์หรือ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นสองพัน บาท ซึ่งมูลนิธิสโมสรฟุตบอล Liverpool หรือว่า แอล เอฟ ซี Foundation จะนำเงินส่วนนี้นะฮะไปช่วยเหลือชาวยูเครนในการจัดหาเสบียงอาหารที่จำเป็นน้ำดื่มชุดปฐมพยาบาลยารักษาโรคเสื้อผ้าที่ให้ความอบอุ่นและก็ที่หลบภัยขณะเดียวกันบรรดาอดีตผู้เล่นของสโมสร Liverpool ยังประกาศอีกว่าจะช่วยระดมทุนอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์หรือราวประมาณ หกแสนหกหมื่น บาทที่งาน Forever Red Christmas Lunch เพื่อสมทบทุนเข้าสู่มูลนิธิช่วยเหลือวิกฤตในยูเครนของสภากาชาดอังกฤษอีกแรงกันอีกด้วยนะ โดยล่าสุดทาง Liverpool นั้นเพิ่งบุกไปเอาชนะอาร์เซนอลถึงถิ่น สองต่อศูนย์ ทำให้ทางหงส์แดงเนี่ยรั้งอันดับที่สองมีทั้งหมด หกสิบเก้า แต้มตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้จ่าฝูงที่แข่งทั้งหมด ยี่สิบเก้า นัดเท่ากันเหลือเพียงแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นแต่ขณะที่พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้เหลือโปรแกรมอีกเพียงแค่เก้าเกมสุดท้ายในครั้งนี้ ติอาโก อัลคันตารามิดฟิลด์เลือดสเปนิชของ Liverpool เปิดใจแบบติดตลกว่าตนเองนั้นน่าจะได้ Man of the Match ในเกมที่ชนะอาร์เซนอลแทนที่จะเป็นแอนดรูว์ โรเบอร์สันซึ่งคว้ารางวัลทรงเกียรตินี้ไปครองแล้วโดยทางติอาโก อัลคันตารา กองกลางจอมเทคนิคของทาง Liverpool เล่นมุกว่าตนนั้นควรจะได้รับรางวัล Man of the Match หลังทำสองแอสซิสต์ในเกมที่ชนะอาร์เซนอลไป สองต่อศูนย์ โดยหนึ่งในนั้นเป็นจังหวะส่งคืนหลังพลาดนะฮะจนโดนทับปืนใหญ่เกือบยิงประตูได้ โดยหงส์แดงเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการบุกมายัดเยียดความปราชัยให้กับทางอาร์เซนอลถึงถิ่นเอมิเรตสเตเดียมเมื่อค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมาโดยงานนี้ทาง Liverpool เองก็ได้ติเอโก้ทางช่วยทีมแอสซิสต์ให้กับทางติโก้โชต้าทำประตูแรกก่อนที่ทางแอนดรูว์โรเบอร์สันจะเปิดบอลให้กับทางโรเบโตฟิมิโนซัดประตูที่สองไป อย่างไรก็ตามก่อนที่ทางเดอะเรดจะได้ประตูขึ้นนำติเอโก้ก็เกือบทำพลาดมหันต์เมื่อนั้นส่งบอลคืนหลังไม่ดีนะฮะจะเป็นเหตุให้อเล็กซองลากาเซตได้บอลในเขตโทษและก็ส่งคืนให้มาร์ตินโอเดกาดซัดไปติดแขนอลิสันเบเกอร์ซึ่งหลังจบแมตช์ดังกล่าว ติเอโก้ให้สัมภาษณ์ร่วมกับทางโรเบร์ตสันซึ่งได้รางวัล Man of the Match โดยเจ้าตัวเปิดใจแบบติดตลกเกมนี้มาว่าเขาสมควรได้รับตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยมเพราะทำไปสองแอสซิสต์เลยนะ โดยเขาได้พูดต่ออีกว่านับเป็นเหตุผลที่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมร็อบโบ ถึงได้รางวัล Man of the Match ผมทำได้แค่สองแอสซิสต์และเขาทำได้แค่แอสซิสต์เดียวผมอ่านเล่นนะนะดาวเตะชาวสเปนคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ และข่าว Liverpool ในช่วงเที่ยงวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกคนครับ